สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมุมศรัทธาค่ะ อยู่กับพุทธชาอัครศิลปากรค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่ในประเด็นสวรรค์นรกมีจริงหรือเปล่านะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ พบกับรายการมุมศรัทธาของเราได้เป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เวลาประมาณ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาแบบนี้ทางช่อง MetroTV ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะ จากว่าที่ร้อยตรีกฤษณศักดิ์กันทสุดนะคะ กรรมการฝึกอบรมและผู้ช่วยเลขาธิการพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ และอีกหนึ่งท่านนะคะศิษยาภิบาลคงกฤษนะคะ อิ่มกมลนะคะ หัวหน้าแผนกการสื่อสารคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติสแห่งประเทศไทยนะคะ เรียนกราบสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ โจทย์วันนี้เป็นเรื่องที่เหมือนจะใกล้ตัว เป็นเรื่องเหมือนที่หลายๆคนกลัวนะคะอาจารย์ นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่นะคะ ในทางพุทธนะคะ ขออนุญาตกลับมาที่อาจารย์กฤษณศักดิ์ก่อนละกัน ศาสนาพุทธนะคะ ให้มุมมองในเรื่องนี้ไว้น่ากลัวมากนะคะอาจารย์
ครับ
<laughs> ค่ะ
กับผมในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ท่านถามว่านรกสวรรค์ของศาสนาพุทธเป็นยังไงมีจริงหรือไม่นะฮะในประเด็นแรกนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ผมต้องกราบเรียนว่า ทางพระพุทธศาสนานรกสวรรค์นี่
ค่ะ
มีแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่แรกเริ่มพระพุทธองค์ก็ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นการยืนยันว่าสวรรค์มีนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นมนุษย์คนเดียวที่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ทั้งยังมีพระชนชีพอยู่นะฮะไปโปรดพุทธมารดาแต่ไม่ได้ขึ้นไปด้วยผลบุญและผลกรรมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นพุทธเขาเรียกพุทธบารมีนะครับที่เสด็จขึ้นไปแต่ที่ผมจะพูดในวันนี้หมายถึงว่าทุกท่านที่เกิดมาเนี่ยย่อมมีกรรมเป็นของของตนทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่า
ค่ะ อืม
มีกรรมนะฮะกัมมุนาวัตติโลโกนะฮะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำกรรมดีไว้สะสมไว้ในจิตเมื่อร่างกายแตกดับไปแล้วก็จะได้ขึ้นสู่สวรรค์นะฮะเรียกว่าสุคติภูมิ
ค่ะ
ในทางพระพุทธศาสนาสุคติภูมินี่มีหลายระดับหลายชั้นนะฮะไอ้ที่เขาพูดว่า16ชั้นฟ้า15ชั้นดินจริงๆแล้วทางพุทธศาสนามากกว่า16ชั้น
ค่ะค่ะ โอ้ค่ะ
แค่ชั้นรูปประพรหมนี้ก็16แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วมีอารูปประพรหมสูงขึ้นไปอีก4ก่อนหน้านั้นก็มีสวรรค์ ชั้นที่เรียกว่า6ชั้นนะ
ค่ะ
ก็มีตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราชิกะนะครับดาวดึงสายามาดุสิตานะครับ
ค่ะ
แล้วก็นิมมานนรดีปะระนิมมิตสวัสดีนี่เป็นหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่พระพุทธองค์ได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็มีอยู่ในบทสวดอันนี้นะครับพูดถึงสวรรค์ชั้นต่างๆเป็นการยืนยันว่า
ค่ะ อืม
ความเชื่อของชาวพุทธเนี่ยสวรรค์ นรกสวรรค์มีนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าสวรรค์นี่เรียกว่าสุคติภูมิ
ค่ะ
นรกเรียกว่าทุกขติภูมิ หรืออบายภูมินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็นรกไม่เรียกเป็นชั้น แต่เรียกเป็นขุม
เป็นขุมค่ะ
อย่างน้อยก็มี8ขุมละนะฮะนะแต่ละขุมชื่อยังไงเนี่ยมันจะมีชื่ออยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อมีชื่อของเขาด้วย
มีชื่ออยู่
ค่ะ
เช่น ที่กลัวน่ากลัวที่สุดของชาวพุทธก็คือ ชั้นที่ลึกที่สุดขุมที่ลึกที่สุดที่เรียกว่าอเวจีนรก
ค่ะ
แต่ผู้ที่จะกระทำกรรมเพื่อจะตกนรกขุมนี้ได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบาก
อืม ค่ะ
ก็มีอนันตริยกรรม5นะฮะ
อืม ค่ะคือ
คือปิตุฆาตฆ่าบิดา
ค่ะ
มาตุฆาตฆ่ามารดา
ค่ะ
อรหันตฆาตฆ่าผู้ที่บำเพ็ญเพียรจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์หรืออริยสงฆ์
ค่ะ ค่ะ
โลหิตุบาทก็คือทำให้พระพุทธเจ้า ห่อเลือด อันนี้ก็ยากเมื่อพระพุทธเจ้าองค์นี้ปรินิพพานไปแล้วก็ต้องรออีกอสงไขยชาติมั้งนะฮะกว่าพระพุทธเจ้าองค์ใหม่จะมาจะได้ทำอนันตริยกรรมข้อนี้
ค่ะอืม
แต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่สามารถจะทำได้อยู่ในเวลานี้ก็คือทำให้สงฆ์แตกแยกกันนะฮะเรียกว่าสังฆเภท
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ใครกระทำอันนี้อนันตริยกรรมเหล่านี้แล้วก็จิตผู้นั้นเมื่อร่างกายแตกดับนะจะต้องตกนรกที่ลึกที่สุดขุมที่น่ากลัวที่สุดที่เรียกอเวจีนรกไม่ต้องรอชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถัดไปนะ
ค่ะ
สิ้นชาตินี้ก็จะต้องถึงกรรมอันนี้
อืมค่ะ
นี่เป็นหลักฐานว่านรกสวรรค์ในพระพุทธศาสนามีอยู่นะครับ
ค่ะ มีอยู่จริงนะคะกลับมาที่อาจารย์คงกิจล่ะคะแล้วทางคริสต์ล่ะคะได้มองในเรื่องของนรกสวรรค์มีจริงหรือไม่อย่างไรคะ
ครับครับ
ถ้าคุณพิมพ์ถามแล้วมี choice แค่2 choice
ค่ะ
คือ choice แค่ว่ามีหรือไม่มี
อาจารย์มีมากกว่านั้น
คำตอบของพระคัมภีร์ทางคริสตศาสนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ต้องตอบว่ามี นะเพราะถ้ามีแค่2
อืมค่ะ
choice นี้นะครับ2 choice ให้เลือกคือมีหรือไม่มีเนี่ย
มีสองช้อยให้เลือกต้องตอบว่ามี ค่ะอาจารย์
คำตอบคือมี นะครับแต่ว่าไอ้คำว่ามีเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรานิยามยังไง
ค่ะ อื
นรกในมุมมองของคริสตศาสนานั้นเป็นอย่างไร
มค่ะ ค่ะ
นะฮะ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับคุณพิมพ์ว่า ในคริสตชนเนี่ยนะฮะหรือคริสตศาสนิกชนเนี่ยเราถือพระคัมภีร์ไบเบิล
ค่ะ ค่ะ
นะหรือพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยเป็นที่สุดแห่งความเชื่อของเรา นะฮะเป็นหลักฐานสูงสุดนะครับมันก็เหมือนกับทางพุทธศาสนาที่ถือพระไตรปิฎกลักษณะเดียวกันนะครับเราเชื่อว่าในพระคัมภีร์เนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้เปิดเผยว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นคืออะไร
อื
มนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้เนี่ย
ม
มี แผนการหรือว่าพระเจ้ามีแผนการให้กับเขาอย่างไรในการที่จะดำรงชีวิตและสุดท้ายปลายทางเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพูดถึง สวรรค์หรือนรก
ค่ะ
พระคัมภีร์พูดชัดเจนครับว่ามีแน่นอนแต่ว่าในมุมมองของพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่เราอ่านกันอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็มีการ
ไม่ ค่ะ ค่ะ
วิเคราะห์ ถ้อยคำเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์นั้นเป็นพระคัมภีร์ที่ไม่ใช่ภาษาไทย
อืม ค่ะ
เป็นพระคัมภีร์ที่ดั้งเดิมเนี่ยมาจากภาษาอื่น
อืม ค่ะ
ภาษาฮิบรูบ้างภาษากรีกบ้างแล้วแต่
อืม ค่
คำว่านรกเนี่ยนะครับที่เราแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ยหรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ค่ะ
hell เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ในภาษาฮิบรูใช้คำว่า Sheol
อืมค่ะ
ซึ่งมันเป็นคำเดียวกันในภาษากรีกที่ใช้คำว่า Hades ซึ่งมันแปลได้หลายอย่าง
อืม ค่ะใช่
มันแปลได้หลายอย่างมาก
ค่ะ
บางครั้งในภาษาในคำนี้นะฮะ Sheol หรือ
ค่ะ
Hades เนี่ย
ค่ะ
มันแปลว่านรกก็ได้
ค่ะ
บางทีแปลว่าแดนผู้ตายก็ได้
อื
บางทีแปลว่าหลุมฝังศพก็ได้
มแดนผู้ตาย ค่ะค่ะ
มันแล้วแต่ว่าเขาจะไปใส่ตรงไหน
จะวางไว้ตรงไหน
ในกรณีคืออย่าลืมว่าพระคัมภีร์เนี่ยเราไม่ได้เอามาตั้งแต่ดั้งเดิมถูกไหมครับ มันมีแปลคัดลอกมา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เราเชื่อในเรื่องของ content
อ่าค่ะ
ในเรื่องของ content ในเรื่องของบริบทนี่ไม่มีผิดพลาด
ค่ะ ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยผู้แปลเนี่ย
การขยายความของผู้แปล
จับเอามาใส่ขยายความยังไงเช่น
ค่ะ
ภาษาไทยใช้คำว่านรกเนี่ย
ค่ะ
นรกกับคำว่าแดนผู้ตายไม่เหมือนกันเลย
ใช่ดูความน่ากลัวต่างกัน
ต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่มันมาจากคำคำเดียวกัน
ค่ะ อืม
คือคำว่า ชีโอกับ เฮเดสแล้วแต่
ค่ะ
เราจะเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อถามว่านรกมีจริงไหมคำตอบคือมี
ค่ะ
แต่มันขึ้นอยู่กับว่าในมุมมองของเราเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ในสำหรับมุมมองของผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เป็นคริสเตียนในกลุ่มของโปรเตสแตนต์
เป็น ค่ะ
คริสตจักร Seventh Day Adventist เราเชื่อเรื่องนรกครับ
ค่ะ อืม
แต่นรกที่เราเชื่อเนี่ยเราไม่ได้เชื่อว่า
ค่ะ
เป็นสถานที่ที่จะมีผู้ไปทนทุกข์ทรมานนับชั่วกัปชั่วกัลป์
อืมค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเชื่อนี่ผิดนะ แต่หมายความว่าเราเชื่อแบบนี้
ค่ะ ค่ะค่ะอ่า
จากหลักฐานในพระคัมภีร์นั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะทำไมเราถึงเชื่ออย่างนั้น ก็เพราะว่าปกติเนี่ยเมื่อเราพูดถึงนรก
ค่ะ
เรามักจะพูดหลังจากตายไปแล้ว
หลังความตาย
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันจะต้อง มีตัวตนที่เป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรก็ตามลงไปสู่ในนรกภูมิ
ค่ะ ค่ะ ในอาค่ะ
มันจะไม่ใช่ตัวเป็นๆอย่างนี้ ตัวเป็นๆนี้จะไม่ลงไป
ค่ะ คือต้องไม่มีชีวิตแล้ว
จะต้องไม่มีชีวิตแล้วแล้วก็ลงไป
นะคะอาจจะเป็นแค่จิตวิญญาณที่ต้องลงไป
ถูกต้อง ถูกต้องนั่นคือลักษณะทั่วๆไปเมื่อเราพูดถึงนรก
ค่ะอืม ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ในมุมมองแบบของ Seventh Day Adventist นั้นนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรเตสแตนต์เนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้เชื่อว่า
มอง
ตายแล้วมีวิญญาณออกไป
อืมเชื่อว่าอย่างไรคะ
เราเชื่อว่า ตายแล้ว ก็คือ รอคอยการพิพากษาของพระเจ้าเมื่อเสด็จกลับมา
ตายไปเพื่อไปรอคอย
ถูกต้อง
นะคะ
ถูกต้องไม่
ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปอยู่ที่นรกหรือสวรรค์เพราะว่าต้องรอคำพิพากษาก่อนใช่ไหมคะ
คือ อ๋อยัง ถูกต้อง ถูกต้องนี่คือความเชื่อของ Seventh Day Adventist
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งอาจจะมีคริสเตียนกลุ่มอื่นที่เขาเชื่ออีกแบบหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าในกลุ่มของผมถึงเชื่อแบบนี้เหตุผลจากว่า
มา ค่ะ อื ม
พระคัมภีร์พูดชัดเจนพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์พูดชัดเจนว่าการตายคือการนอนหลับ
ค่ะ ค่ะนิรันดร์
ไม่การนอนหลับเฉยๆไม่ฮะนอนหลับเฉยๆ
หลับนิรันดร์ไหมคะหลับเฉยๆอ๋อค่ะ
นะฮะ
ค่ะอาจารย์
แล้วพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อปลุก
อืมค่ะค่ะอืม
คนนั้นให้ฟื้น แล้วก็มีพระคัมภีร์หลายตอนที่พูดว่าคนตายแล้วไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ไม่รับรู้อะไร
ค่ะ
ทั้งความดีและความเลวเขาไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับโลกนี้อีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือความตายในมุมมองของพระคัมภีร์
ค่ะ
แต่แน่นอนถ้ามันจะมีพระคัมภีร์บางตอนที่พูดถึงเรื่องของนรกด้วยเหมือนกันเช่นมีคนที่ลงไปอยู่ในนรกแล้วก็ร้อนมากมีไฟเผาอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
อืม ค่ะ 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 อา อ๋อมีไฟเผาเหมือนกันอืมค่ะ
มีเหมือนกัน แต่ว่าในมุมมองนั้นเนี่ยนะครับทาง กลุ่มของ Seventh Day Adventist อธิบายความว่านั่นคือคำอุปมา
อ
เป็นตัวอย่างว่า
ืม ค่ะ
เวลาทำดีต้องทำตอนมีชีวิตนะอย่าไปทำตอนตายแล้วมันไม่มีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของนรกเราเชื่อว่า จะมาถึงเมื่อพระเจ้าพิพากษา
อืม
ซึ่งเราจะรอคอยเวลานั้นซึ่งพระเจ้าจะพิพากษานั้นพระองค์จะเป็นคนจัดการในเรื่องนี้
ค่ะ
ส่วนสวรรค์ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็
ท่านพระองค์ก็จะเป็นผู้
คือก็จะเป็นผู้พิพากษาเหมือนกันว่าใครเหมาะที่จะไปอยู่สวรรค์ใครที่จะเหมาะที่จะไปนรกในเวลานั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ เราไม่เชื่อว่าตายแล้วมีวิญญาณไปลงนรกมีวิญญาณไปขึ้นสวรรค์อันนี้เป็นมุมมองของ
เราจะ
Seventh Day Adventist
คือพูดง่ายๆเราอาจจะถูกปลุกให้ตื่นแล้วท่านก็ต้องจัดการกับเราว่าคุณจะต้องเดินไปสู่เส้นทางไหน
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องอันนั้นจะมีกระบวนการซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่า
นั่นก็ขึ้นอยู่ อืมนะคะ ค่ะ
ตรงนี้เราควรจะไปหรือไม่ไป
อืม
จริงๆเราไม่รู้หรอกฮะแต่ว่ามันมีเส้นทางอยู่ว่าเราควรจะเดินทางไหนเพื่อที่จะมีโอกาสที่จะไปสู่ตรงไหนมันมีอยู่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันตรงนั้นได้
ค่ะ ค่ะ นะคะ นะคะ ได้ค่ะอาจารย์จริงๆทำให้มองเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธนะคะศาสนาอิสลามเอ่ยนะคะศาสนาอื่นๆนะคะที่มีอยู่อะนะคะที่มีอยู่เนี่ย
นะครับ
มีมุมมองเขาเรียกว่าคำว่านรกสวรรค์เนี่ยมีในรูปแบบ
อืม
ครับ
ที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมากระทบในเรื่องของการทำดีทำบาปนะคะทำบุญเพื่อที่ไปสวรรค์บางคนบอกว่าทำบาปเยอะคุณก็ต้องไปอยู่ในนรกนะคะตรงนี้เดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์
อืม
ดีกว่าค่ะทางพุทธทางศาสนาพุทธว่าอย่างไรคะ
อ่า ทางพระพุทธศาสนาการกระทำของมนุษย์หรือสัตว์โลกทุกชนิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่ากรรมนะกระทำกรรม
กรรม ค่ะ
ถ้ากระทำกรรมดีก็เรียกว่ากุศลกรรม
ค่ะ
ถ้าคนที่สัตว์โลกที่ทำกรรมดีคือ กุศลกรรมมากๆเมื่อร่างกายแตกดับจิตจะจุติปฏิสนธิในภพภูมิโลกสวรรค์ขึ้นสวรรค์นะฮะพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าขณะที่เป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์โลก กรรมสร้างกรรมที่เป็นอกุศลกรรมคือทำบาปทำกรรมให้ จะพิสูจน์ว่าอย่างไรคือกรรมบาปกรรมก็ตนเองก็คงจะเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนอะไรนี่นะทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนก็ถือว่าเป็นอกุศลกรรม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อตายจิตจะจุติปฏิสนธิ
อืม
ลงสู่อบายภูมิ
ค่ะ
อบายภูมิทางพุทธศาสนาก็เริ่มตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานนะฮะเปรต
ค่ะ อืม
อสุรกายและที่หนักก็คือสัตว์นรกนะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ทำกรรมหนักก็ต้องสัตว์ลงเป็นนรก
ค่ะ
นรกในพุทธศาสนาเมื่อกี้ที่ผมเรียนไว้แต่ต้นว่า
ค่ะ
อเวจี
เอาไว้ค่ะ
นั่นคือ
ขุมที่ลึกที่สุดใช่ไหมคะอาจารย์
ลึกที่สุด ทีนี้ยังมีที่ รองลงมาเช่นสันชีพนรกสันชีพนรกเนี่ยประมาณ500ปีนรกนะฮะ1วันนรกเนี่ยเท่ากับ 9ล้านปีมนุษย์1วันนะในนรกขุมนี้
ค่ะ ค่ะ โห ค่ะอาจารย์
นี่คือขุมที่
นี่เบาขึ้นมา
เบาที่สุดแล้ว
นะคะเบาขึ้นมาแล้ว
นะครับ แล้วก็กาลสุตตนรกรองลงไปลึกลงไปอีกนะฮะ
ค่ะ
สังคาตะนรก
ค่ะ
โรรุวะนรก
ค่ะ
มหาโรรุวะนรกแล้วก็ตาปะนรกมหาตาปะนรกจนถึงสุดก็คืออเวจีอเวจีเนี่ยนับเวลาไม่ได้ต้องใช้เป็นกับ
อืม คือ ค่ะอาจารย์
เป็นกันนะครับ
คือแค่ขุมแรกที่บางๆที่อาจารย์บอกก็
โอ้โหขุมแรกนี่ท่านก็คิดดูที่ 500 ปี 500 ปีของนรก1วันของนรกในขุมนี้เนี่ย9ล้านปีนะฮะ
<laughs> คิดหนักแล้วค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ก็สอดคล้องกับของท่านสองศาสนาที่ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยนะท่านยังท่านรู้จักท่านของศาสนาซิกท่านก็กำหนดเวลาได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ของท่านนะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อันนี้ก็พูดเขาก็คือให้รู้ว่ามันยาวนานขนาดไหนนะฮะ1วันของมนุษย์เนี่ยกับ1วันของนรกหรือสวรรค์1วันของสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์เนี่ยก็ยังไม่ยาวนานเหมือนนรกนะฮะเพราะเขาถึงคนชาวพุทธถึงกลัวการตกนรก
คือพูดง่ายๆว่าใน ชาวพุทธเนี่ยเหมือนจะกลัวมากในเรื่องการตกนรกเพราะว่าจะมีภา
บัวครับกลัว ครับ
พที่ให้เห็นสะท้อนให้เห็นพูดง่ายๆนะคะแล้วก็คือถ้าเราไปในวัด
ครับ อ่าฮะ
นะคะจะมีภาพแบบนรกเยอะมาก
ใช่ครับอย่างของท่านที่ท่านพูดถึงว่าเราร้อนนะร้อนไฟในพุทธศาสนาก็มีบางขุมนี่
ค่ะ อาจารย์คมกฤษ ค่ะ อืม
เขาถ้าผิดประเวณีนะฮะเขาบอก อุปมาเหมือนมีต้นงิ้ว
เออ ค่ะค่ะ
แล้วก็หนามยาวปลายหนามก็มีไฟลุกเป็นเพลิงลุกเป็นไฟร้อนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วผู้ที่กระทำผิดต้องปีนต้นงิ้วอะไรขึ้นไปนะ
อืมนะคะ
อย่างนี้หรือกระทะทองแดงท่านก็คงจะได้
คือ
ภาพ ที่ชาวพุทธจะเขียนเอาไว้สอนสมัยก่อนนี่ก็จะปรากฏอยู่ในภาพจิตรกรรมฝาผนังเพราะว่าภาพที่แสดงนรกภูมิได้สยดสยองสมจริงมากที่สุดให้ไปดูที่วัดนายโรง
ค่ะ อ
เขียน
ื
ตกนรกขุมไหน
ม ค่ะ
ขุมไหนนะฮะ
ค่ะ
ถูกทรมานด้วยวิธีการใดๆก็ให้ไปดูได้นะฮะมีคือในภาพไตรภูมิพระร่วงในพระอุโบสถของวัดต่างๆนี่นะครับที่ชอบเขียนภาพจิตรกรรมก็จะพูดถึงภูมิต่างๆตั้งแต่ภูมิต่ำสุดคือนรกเนี่ยนะฮะเปรตขึ้นมาถึงมนุษย์ขึ้นไปถึงสวรรค์
ค่ะ ค่ะ คือถ้า ค่ะ ค่ะ
ถึงชั้นพรหม
ค่ะ
สูงสุด นอกสูงกว่าเทวดาก็ชั้นพรหม
ค่ะ
พรหมนี่16ชั้นอารูปพรหมอีก4ชั้น
ค่ะ
พระท่านที่ปฏิบัติทางพระพุทธศาสนานะ เขาเรียกว่าเข้าสายอริยบุคคลเนี่ยนะโสดาบัน สกทาคามี
ค่ะ
อนาคามีและก็อรหันต์ถ้าผู้ใดปฏิบัติได้ถึงอนาคามีเมื่อสิ้นชีพไปแล้วจะไปอยู่ ในชั้นอย่างที่ว่านี้นะฮะ
อืมนะคะแหมทำให้รู้สึกว่าเราต้อง <laughs> เร่งที่จะทำความดีเอาไว้นะคะ
ในชั้นอารูปพรหมนี่นะฮะ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไป
ค่ะ
รอที่จะสำเร็จอรหันต์ต่อไปนะฮะ
อืม ค่ะเหมือนถูกจัดวางเอาไว้ตรงนั้นแล้วนะคะ
นี่คติในความเชื่อในทางพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ นะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะขออนุญาตพักกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วช่วงหน้าเนี่ยนะคะจะกลับมาที่
ครับ
อาจารย์คงกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะบาปนะการทำบาปหรือว่าการทำกรรมดีเนี่ยนะคะในทางคริสต์เองนะคะมีการสอนไว้อย่างไรในพระคัมภีร์นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ